อันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าสมุนไพรไทยนะคะ มีประโยชน์ดีมากเลยเนาะ เดี๋ยวขอชิมก่อนค่ะ
หนีงาน Go Together
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับการรีวิว EP 2 กับเพจหนีงาน Go Together ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวน้ำพริกค่ะ น้ำพริก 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 วันนี้นะคะก็จะมี 2 ตัวค่ะจากแบรนด์ Miracle Meal เช่นเคยนะคะ ก็ตัวแรกค่ะเป็นพริกธัญพืช ส่วนตัวนี้ค่ะก็คือพริกต้มยำค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันค่ะว่าน้ำพริกทั้งสองรสชาตินี้จะรสชาติเป็นยังไงกันบ้าง ไปชมกันเลย อุปกรณ์พร้อมแล้ว ของชิมพร้อมแล้ว ไปชิมกันเลยค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ อึ๊บ โอเค ฝาเขาเป็นกระปุกสุญญากาศนะคะ ซีลมาเป็นอย่างดีเนาะ ตัวนี้แบบนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวลองเปิดกันดูเลย อ๋อย เปิดไม่ยากเนาะ โอเคเลยอะ่ะ เปิดง่ายดีค่ะ ก็ถ้าดูจากด้านในนะคะ ก็จะมีส่วนผสม ก็จะมีมันค่ะ อันนี้น่าจะเป็นมันม่วงนะคะ ก็จากตัวนี้ค่ะ ก็วิธีทำนะคะ ก็คือวิธีทำของเขาเนี่ยก็คือเอามาทอดนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาอบรีดน้ำมันออก เสร็จแล้วเนี่ยก็มาคลุกเคล้าผงปรุงรส ที่สำคัญนะคะ ผงปรุงรสนี้นะคะ ไม่มีส่วนผสมของผงชูรสและวัตถุกันเสียนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดนี้นะคะ จะเป็น plant-based ค่ะ ก็คือปลอดภัยนะคะ ใครที่ทานวีแกน ทานมังสวิรัติตัวนี้สามารถทานได้เลยค่ะ ชิมเลยนะ อร่อยค่ะ ไม่เค็มมาก แล้วก็มีเผ็ดอ่อนๆ เอาไปทานเป็นขนมดีกว่าค่ะ ระหว่างวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีนะคะ แก้หิวด้วย แล้วก็มีประโยชน์ด้วย กรอบมาก บอกเลย กรอบสุดๆ อร่อยมากค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ก็คือพริกต้มยำ ต้มยำ ต้มยำ ก็ตัวนี้นะคะ มีส่วนผสมของพวกเครื่องสมุนไพรค่ะ สำหรับทำต้มยำนะคะ พวกเห็ดค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอามาทอดกรอบนะคะ เสร็จแล้วก็เอาไปอบรีดน้ำมันให้กรอบยิ่งขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็เอามาคลุกกับพวกเครื่องปรุงรส ซึ่งเครื่องปรุงรสนี่นะคะ ก็เช่นเคยค่ะ ไม่มีส่วนผสมของ สารกันบูด หรือว่าผงชูรสเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็น plant-based เช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครทานวีแกนทานมังสวิรัติก็ทานได้เหมือนกันนะคะ ถ้าดูจากตรงนี้อันนี้น่าจะเป็น เห็ด และเห็ด แล้วก็น่าจะเป็นพริกค่ะ แล้วก็มีใบมะกรูด เนาะ อันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าสมุนไพรไทยนะคะ มีประโยชน์ดีมากเลยเนาะ เดี๋ยวขอชิมก่อนค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็คำแรกเลยก็จะได้กลิ่นของเครื่องต้มยำค่ะ ขึ้นจมูกเลย แล้วก็ ไม่เค็มมาก มีรสเผ็ดนะคะ แล้วก็มีความเหมือนกินต้มยำแหละ ถ้าถามว่าตัวนี้ เหมาะทานแบบไหน จริงๆถ้ามีไข่เจียวร้อนๆสักฟองนะคะ กับข้าวร้อนๆ แล้วก็มีตัวนี้นะคะ ทานด้วยก็จะช่วยเพิ่มรสชาติของอาหารมื้อนั้นให้ดีขึ้นเลยล่ะค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ ก็บอกได้เลยว่า ดีไม่แพ้กับสินค้าตัวอื่นๆจาก Miracle Meal เลยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิว น้ำพริกค่ะ Homemade Chili Paste นะคะจาก Miracle Meal ค่ะ ยังไงนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็ติดต่อไปได้เลยค่ะที่เพจ Miracle Meal ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะว่าคลิปหน้าค่ะ เราจะพาทุกคนไปเช็คอิน กินเที่ยวพักที่ไหนกันบ้างกับเพจหนีงาน Go Together ค่ะ บ๊ายบาย
หนีงาน Go Together.